ฟุตบอลไร้ค่าเมื่อขาดแฟน แต่ถ้ามีแฟนที่ยังไม่รู้เลยว่ากีฬาคืออะไรบางครั้งเล่นเงียบๆในสนามที่ว่างเปล่าอาจจะสบายใจกว่าก็ได้ อังเก้ตอบนักข่าวว่า รากฐานเราเปราะบางมาก บรรยากาศทั้งก่อนเกมและก็หลังเกมเป็น 48 ชั่วโมงที่เปิดหูเปิดตาสุดๆ ผมคงต้องกลับไปคิดจริงจังว่าผมจะเอายังไงต่อกับชีวิตของผมดี เพราะว่าทั้งในและก็นอกสนามมีแนวคิดแปลกๆที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน ผมไม่เคยสนเลยว่าอาร์เซนอลจะเป็นยังไง ผมแค่อยากชนะทุกนัดที่ผมคุม ใครคิดยังไงผมไม่สนใจ ผมไม่แคร์ที่แฟนบอลของเราบางส่วนแสดงความดีใจตอนที่เราเสียประตู ผมคุมทุกคนไม่ได้ แต่อย่าลืมทุกครั้งเวลาเรากลับมาชนะก็เพราะเสียงเชียร์ดังๆนี่แหละ ดังนั้น ถ้าแฟนเราเองอยากให้เราแพ้ มันก็มีผลต่อจิตใจนักกีฬาอยู่แล้ว แปลให้ง่ายยิ่งกว่าก็คืออังเก้ไม่พอใจ แฟนๆทำแบบนี้ทีมเลยตกต่ำแฟนที่ดีควรเชียร์ให้ทีมของเราทำดีที่สุด ไม่ใช่แช่งให้ตัวเองแพ้ เพียงอยากให้เพื่อนบ้านไม่สมหวัง รากฐานเปราะบางแปลง่ายๆก็คือ ถ้ายังเป็นกองเชียร์ที่ดีไม่ได้ อย่าหวังว่าทีมจะดี เพราะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ก็รุนแรงนะฮะ มาดูกันครับว่าแฟนกีฬาในอังกฤษเนี่ยคิดยังไงกับคอมเมนต์นี้ ที่อังเก้เดือด แฟนตัวเองเชียร์แมนซีให้ชนะสเปอร์ เพียงเพราะไม่อยากให้เพื่อนร่วมเมืองปืนสงกรานต์อาร์เซนอลคว้าแชมป์อันนี้เป็นโพลจากสื่อในอังกฤษ BBC นะครับ จากแฟนบอลเกือบหมื่นฮะเขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคือพวกเฉยเฉยแทงกักเกียร์ว่าง no comment มี 9% เลยนะครับ มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับอังเก้แล้วบอกว่าแพ้แล้วไง ยินดีแพ้ เพราะรับไม่ได้ถ้าเพื่อนร่วมเมืองอาเซจะเป็นแชมป์ 13% ฮะ และ 78% เกือบ 80% นะครับ เห็นด้วยกับอังเก้ว่าทุกครั้งลงสนามต้องเล่นเพื่อชนะเท่านั้น พี่น้องแชมป์จัดไปครับ วัฒนธรรมเกลียดเพื่อนบ้านเป็นแนวคิดที่สวนทางกับสังคมที่เจริญทางความคิด ที่เชื่อว่าเป็นเพื่อนบ้านกันต้องเอื้ออารีต่อกันต้องช่วยเหลือกัน เพราะ เมื่อเพื่อนมนุษย์สามัคคีกัน พลังนั้นมีค่ายิ่งกว่าทองคำในสงครามโลก เวลาใครถามแชมป์จัดไปมาจากไหน Where are you from?